สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast นะครับ part ที่ สี่กันแล้วนะครับ ถ้า มีคำหยาบโผล่ขึ้นมาก็ขออภัยจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ โอเคเราเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า แหมไม่ได้แค่กันนาน เออเหนื่อยเหมือนกันนะ ขอไปแป๊บนึง โอเคครับน่าจะ part ที่แล้วเนี่ย มายโดนหมอตัดนิ้วไปครับ น่าจะนิ้วนางข้างซ้ายกับนิ้วชี้ข้างขวา เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน แหลกๆกระตุกก็ขออภัยจริงนะครับ โอเคครับ นี่ครับเก้าอี้ไอหมอที่มัน ลากลงมา เดี๋ยวดีไหมใจเย็นนี่ครับ โอเคเราเปิดมาแล้วครับ อะไรมึงเป็นไรวะ อะไร วะ ไอไทเกอร์ ไทเกอร์คือใครครับ ไทเกอร์คือใคร เป็นฝันร้ายของ เวอร์นิก เวอร์นิกของใคร ไม่มีใครสามารถ control ได้เลย ไม่สามารถควบคุมมันได้เลย นายเองก็นายเองก็ควบคุมมันไม่ได้ ไม่มีใครเลย ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย อะไรวะ เอาไปฆ่านาย เดี๋ยวนี้ไทเกอร์ ไทเกอร์นี่คือไอ้หมอนี่เองใช่ไหม หมอ หมอครับ หมอ
What for? You want a little attention. Perfectly understandable.
โอ้หมอเอ้ยหมอ
Very special.
โอ้โห เจอจะจะแล้วมึงจะรู้เลย นะครับนะ หมอไปแล้วนะหมอนะ
Really? You're gonna walk on me? If there's one thing I cannot goddamn stand!
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับหมอเอ้ยหมอ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยกด อันนี้แต่คีย์คีย์พ่องนี่ครับโอ้โหไม่คำหยาบหลุดอีกแล้วขอโทษขอไปจริงๆครับเออ โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน โอเค เราก็ไปทางนี้ใช่ไหม ดันดันดันไม้เพื่อนดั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 น ดันมาค้างโปะ อ้าวนี่มันห้องเดิมนี่หว่าอุ้ยเฮียแม่งโคตรมืดตกใจครับโทษทีครับ จะมีฐานไหม ไอ้เฮียแม่ง ไม่มีฐานด้วยโอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้กระตุกกระตุกแบบนั้นขอไปจริงครับนะ ประตูเปิด ไอหมอแน่ไอหมอไอหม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 อมึงแน่เลยหมอครับ หมอครับ ผมขอละนะหมอนะผมขอละ ไม่มีอะไรใช่ไหมหมอ ไอ้เหี้ยคนไข้แม่งเยอะสัตว์ โอ้ยร้อนก็ร้อนประเทศไทยมึงสร้างบนพระอาทิตย์ไหมเนี่ย หมอไม่มีอะไรนะหมอนะ หมอผมไม่เล่นนะหมอ หมอโตแล้ว หมอ ผมโตแล้วหมอไม่เล่น หมอแม่งมาเหรอ อุ้ย เหี้ยหมอ มันไอหมอนี่วะ หมอไปเลยนะหมอ อู้ ไม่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 ลงวิ่งวิ่งวิ่ง อู้ไม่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 อู้ไม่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 กูขอเลยหมอหมอหมอครับหมอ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  หมอผมไหว้ผมกราบผมไหว้ผม ผมขอนะหมอนะหมอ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  เออหมอ เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหมอเอ้ย เหี้ยหมอ เอ้ยหมอครับผม ถ่ายนะหมอนะอย่า เหี้ยหมอแม่งก้ม หมอแม่งก้ม อย่านะครับหมอ คือโอเคโอเคหมอหมอไปเลยผมกราบผมไหว้ผมขอหมอละไปเลย ไปเลยครับ นะครับผมผมขอนะ โอเคหมอไปเลยเว้ย อย่ามาอีกนะหมอนะ ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยหมอ เฝ้าหาพี่เหรอ อย่าร้องดังไอ้ไม้ อู้ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอเคโอเคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงตายพ่อมึงโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ย ใจจะขาด ไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งตุ๊ดออกแล้ว เหี้ยเหี้ย โอ้มึงดี มีพอจะมีสัก ฐานหนึ่งไหมครับ มีฐานไหม ไอ้เหี้ยจะเปลี่ยนจากมีถั่วไหมเป็นมีถ่านไหมครับ โอเคไอ้เหี้ยหมอมันจะเปิดมันตรงนี้หรือเปล่าวะ หมอมึงอย่าเล่นกูนะหมอนะ ทางนี้ ไม่มี ไหนเนี่ย นี่แม่งก็ไปไม่ได้เฮ้ยทางนี้มันไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้ด้วยโอเคครับหมอครับ นั่นมันประแจ พิกอัพ อุ้ยโอ้โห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 รู้เลยรู้เลยรู้เลยครับหมอครับหมอครับ ปิดประตูอัดหน้าหมอ หมอไม่เห็นผมหรอครับหมอครับ ทำไมหมอไม่มาวะเฮ้ยออกมาดิ ฟิลนิ่งกับหมอแล้วครับ หมอครับผมขอนะหมอ ขึ้นไปเร็ว ไปแล้วไม่เล่นแล้วหมอ หมอ ไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหไปจุบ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  ทางไหนทางไหน เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้อู้หู ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้รู้สึกเซ็กซี่มากเลยครับตอนนี้โอ้โหแม่งหัวใจจะวายเฮียกดกดกด โอเคเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยไม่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 หมอผมกราบผมไหว้จะเข้ามาโอ้ยไม่ไม่ ไม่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 หมอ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 มาออกมาเลยหมอหมอหมอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยประตูหนีบตาย ไม่ใช่ ประตูหนีบตายพี่นี่ครับ ลิฟต์หนีบตายอ้าวแล้วกูจะออกไงอะหมอ มองผมนี่หมอ ไอ้เหี้ยกรรไกรหมอมันตกไปข้างล่างเดี๋ยวผมไปเอากรรไกรหมอแป๊บไม่ใช่ เอากรรไกรหมอได้มันไม่ใช่เกมแนวนี้ครับผมรู้เลยครับ โอเคหมอเราเหยียบหมอเป็นสะพานนะครับโอเค saving แล้ว อืม อืมนั่นมัน มันอะไรอะ หูแม่งภาพติดเลยเลยแล้วโอเคช่างมันครับ แล้วก็เรามาอ่านโน้ตดีกว่าอะไรวะ Red of Tiger How to make Tiger Juice จีทำน้ำผลไม้ Tiger ขั้นตอนที่หนึ่ง บีบคั้น รู้เลยครับ นะครับผม รู้เลยรู้เลยครับ โอเคเราเล่นกัน นี่มันกี่นาทีแล้วเนี่ยแม่งไม่รู้ซะด้วยไอ้เศษ เฮ้ย เหนื่อย โอ้ยไม่เอาแล้วหมอ ในเกมนี้ผมกลัวเบ็ดหมดที่สุดในโลกเลยครับ ไอ้อื่นไม่น่ากลัวหมอวิ่งไล่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับ ไอ้เบ็ดหมดนี่แหละ ขี้จะลาด เฮ้ย โอเคลงเปิดมาตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันโล่งอย่างวะเฮ้ยนี่มันใครอะ หลวงพ่อ หลวงพ่อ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 
Through me.
ขอบคุณพระเจ้าที่นายยังรอด
Like you know,
อะไรวะแปลได้คำเดียว
We're close now.
หาไปหาหลวงพ่อมาเต้นเหรอไม่เอาครับ ไม่เอาครับไม่เอาเปี้ยง ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราผมผมไปสำรวจทางนี้ครับเผื่อจะมีสิ่งเล็กที่เรียกว่า ทาน ไม่มีมีแต่ ส้นตีนอะไรไม่รู้ครับโอเคช่างมันครับนะฮะ หลบเข้ามาทางนี้ครับผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ อ้าวมีแฟ้ม มีดีที่มีแฟ้มออกมา ตัวเจ โอ้โห ความเดอะดรรีไซเคิลล็อกออฟ ไปที่อะไรวะ โอเค มิสเตอร์วัชวัช ช่วย เก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมทุย ช่วย escape อะไรวะ โอ้แปลไม่ถูกครับ <laughs> ยังจะหูเราะได้อีกนะเกมแบบนี้เนี่ยเฮ้ย รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เปิดเข้าไป เฮีย ทำไมมันบันเทิงอย่างเลยครับข้างในเนี่ยนี่ไม่มีฐานด้วย ขอฐานสักอันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกทุย เย้ ไม่มาก็คงไม่มีหรอกครับเย่เย่เย่ รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ฐานทุกครั้ง อุ้ยอะไร โอ้โห มีสะเก็ดไฟด้วยไม่เอาครับไม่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 ผมขอผมกราบผมไหว้ไม่เอาครับโอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห
I had to burn it.
ฉันเป็นคนเผามันเองอ่ะ
All of it.
ออฟได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากเราไปแล้ว
Used us. Turned us into these things because nobody cares about
โอ้ดับไฟเหรอ
job.
และไอ้เหี้ยที่บ่นนั้นมันจะฆ่ากูไหมเนี่ยโอ้ยคนทำเอ้ย ดับไฟอะไรล่ะครับ โอ้เชิด เฮ้ย โอเคเราไปแล้วเราไปแล้ว ไปแล้ว มีมีฐานไหม มีไหมไม่มีครับอันนี้ไม่มีฐานครับไม่เป็นไรครับ ว่าเป็นอย่าง ว่าเป็นอย่างครับ มีฐานไหมเนี่ย มีแฟ้ม อ่านแป๊บ ถ้านายอะไรวะ ไม่รู้อะ แปลแปลไม่ออก แปลไม่เป็นครับ โอเคช่างมันนะครับ เราไปทางไหนแล้ววะเนี่ย โอเคโอเคทางนี้ เราลอดช่องเลยครับ ลอด เราลอดลอดไปทางนี้ครับ ไม่ปิดวาล์วเหรอ เกินไปปะ โอเคเซฟวิ่งนะครับ รอปิดวาล์วเสร็จเอฟปิดคลิปเหมือนกันเลย รู้สึก อือหือ รู้เลย รู้เลย โอ้โห ไม่คิด เดินกลับไป กูขอมาคิด กลับไปครับ อย่าเดินมาทางนี้ กลับหลัง เลี้ยวขวาอะไรก็ได้ ไปเถอะ เย้ คิสแม่งโคตรน่ารักเลย กูรักมึงคิส คิสเดินเท้า คิสวอลเกอร์ ครับผม ไอ้คิสอยู่ไหนวะ อย่านะคิส อย่านะ อือหือ ปิดซะมันไม่รู้เลย โอเคครับ นี่ครับ โอเค ว้าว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  เรียบร้อย เฮ้ย ตู้ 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 เฮ้ย รู้ รู้ครับ คิสอยู่ตรงนั้นครับ ผมรู้เลยครับ พังมาดิ โอเค คิสมันพังมาแล้วครับ มึงต้มดินมาทางนี้ ไม่ คิส ขอละ คิส ไม่ ไม่เอา คิส ทางนั้นเลยครับ ไปเลย เชื่อผม ไปเลย ไม่ อย่าคิส ขอละ อย่าเลย จะออกไปก็ออกครับ โอเค อย่ามาเดินตูสะบัดตรงอยู่ตรงนั้นครับ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อุ๊ย มีฐาน มีฐานก็เก็บครับ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห คิส คิส ไม่ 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 หาไม่ได้หรอกครับ ดนตรีไม่หาย ทำไมดนตรีไม่หาย โอเค คิสอย่านะ คิส คิส กูขอละ อย่านะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โห เจอเลย คิส ขอละ นะ มานี่เว้ย มาได้มาเลยครับ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ไปเลย ไปเลย หยุดหาพี่เหรอ เดินไปดิ โอ้ มาทำไมไม่อายบ้านนาละเมียน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังให้น้ำตาร่วง มันเจ็บในสวง หยุดหาพี่มึงหรือเปล่า เดินเดินตรงไป ให้ใครเดินหน้า เจ็บตรงที่ก้าว เดินไปตรงนั้นแหละ คริส ไปไหนคริส โอ้ย รู้สึกเหนื่อยกับคริสเหลือเกิน คริส ไปหมดเลยครับ คริส อ่า ไปจริงเว้ย อย่ามานะ อย่ามานะ โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ เปิดว่าวเรียบร้อย โอ้โห กระตุก กระตุกเลย กระตุกเลย ดีๆ กระตุกเลย โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน เราไปทางไหนเนี่ยเอาทางนี้ทางนี้ อือหือ กระตุก ได้เวลากระตุกแล้ว เฮ้ย มึงจะกระตุกไปไหนเนี่ยโอ้โทษทีครับ โทษทีที่กระตุกเอ้ย เอ้ย จะ อะไรครับ อะไรครับโอ้โห โอ้โห ไฟนี่โอ้โห การต่อต้านซะแล้ว เออ save ยัง save ยัง เออเหนื่อยเหลือเกินครับพานี้ ไหนที่นี่ให้กูมาเอาแฟ้มเหรอ หยุด object โอเคครับ เราพักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับนะ นี่แปลไม่ถูกครับ โอเคเราเราพักไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ โอเคครับบ๊ายบาย